ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราได้คิดค้นเมนูอาหารมากมายเพื่อตอบสนองความชอบความปรารถนาและรสนิยมที่แตกต่างกันความหลากหลายนี้เองที่ทำให้อาหารบางประเภทโดดเด่นไม่เพียงแต่ด้านความแปลกใหม่แต่ยังรวมไปถึงราคาที่สูงเกินจริงอีกด้วยตั้งแต่เนื้อวากิวที่นุ่มละมุนราคา 19,000 บาทต่อกิโลกรัมไปจนถึงเห็ดมัตสึทาเกะหายากราคา 11,000 บาทอาหารบางชนิดมีราคาแพงมากจนไม่เหมาะสำหรับคนใจไม่ถึงแต่อะไรทำให้อาหารเหล่านี้มีราคาแพงและมันคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปจริงๆหรือไม่ลองมาดูว่าทำไมอาหารเหล่านี้ถึงมีราคาแพงและทำไมผู้คนถึงพูดถึงมันไม่หยุด ซาชิมิปลาทูน่าครีบน้ำเงินซาชิมิปลาทูน่าครีบน้ำเงินเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในอาหารญี่ปุ่นและยังเป็นอาหารที่แพงที่สุดด้วยแต่ทำไมมันถึงมีราคาแพงขนาดนี้เริ่มแรกปลาทูน่าครีบน้ำเงินกลายเป็นสัตว์ที่หายากมากในปัจจุบันเนื่องจากมีการทำประมงมากเกินไปดังนั้นเพื่อปกป้องพวกมันจึงมีการตั้งกฎระเบียบและข้อจำกัดที่เข้มงวดซึ่งหมายความว่ามีปลาทูน่าครีบน้ำเงินเหลือไม่มากนักและนั่นทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้นไปถึง 15,000 บาทต่อกิโลกรัม บางส่วนของปลาทูน่าเหล่านี้มีขนาดใหญ่มากเช่นเนื้อท้องที่มีไขมันเรียกว่าโอโทโร่ซึ่งคิดเป็น 30-40% ของปลานี่คือส่วนเดียวกันของปลาที่ใช้ทำซาชิมิที่ดีที่สุดในโลก ชิ้นเนื้อที่เชฟเรียกว่า primo cut ซึ่งหมายถึงชิ้นเนื้อที่ดีที่สุดและหาได้ยากเหมือนกับปรากฏการณ์จันทร์สีน้ำเงินราคาของปลาทูน่าครีบน้ำเงินอาคามิมีตั้งแต่ประมาณ 5,000 บาทต่อ 0.18 กิโลกรัมไปจนถึงมากกว่า 6,000 บาทต่อกิโลกรัมสำหรับโอโทโร่ระดับพรีเมียม สิ่งที่ทำให้ปลาทูน่าครีบน้ำเงินพิเศษมากคือไขมันเช่นเดียวกับลายหินอ่อนในเนื้อวากิวและปลาทูน่าครีบน้ำเงินนั้นมีไขมันอยู่มากคนรักซูชิต่างหลงไหลในรสชาติเนียนนุ่มละลายในปากและความหอมมันอันน่าที่มันเติมเต็มให้กับทุกคำที่กินอย่างไรก็ตามนั่นไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้มันแพงการจับปลาทูน่าครีบน้ำเงินไม่ใช่สิ่งที่ชาวประมงทุกคนทำได้เพราะมันถือเป็นศิลปะในตอนนี้ ชาวประมงที่มีประสบการณ์ใช้เทคนิคดั้งเดิมเช่นคันเบ็ดและรอกหรือ handline พวกเขาทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อจับปลาขนาดใหญ่เหล่านี้มันเป็นงานที่ต้องใช้แรงงานมากและต้องยอมรับเลยว่ามันมีราคาแพง นี่คือเหตุผลที่ปลาทูน่าครีบน้ำเงินชั้นเลิศเหล่านี้ได้รับการยกย่องอย่างสูงในญี่ปุ่นเพราะโดยทั่วไปแล้วมันจะถูกเก็บไว้สำหรับโอกาสพิเศษและการเฉลิมฉลอง ในประเทศญี่ปุ่นปลาทูน่าครีบน้ำเงินมีบทบาททางวัฒนธรรมที่สำคัญและเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดประมูลโดยปลาตัวเดียวอาจมีราคาสูงกว่า 487.5 ล้านบาทเนื่องจากปลาทูน่าครีบน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์ของสถานะและความมีเกียรติ เชฟซูชิและร้านอาหารชั้นนำต่างก็เข้าร่วมการประมูลที่ตลาดปลาซึกิจิในโตเกียวเพื่อให้ได้เนื้อปลาเหล่านี้มาครอบครอง ความต้องการนั้นพุ่งสูงมากทำให้ปลาทูน่าครีบน้ำเงินแบบซาชิมิกลายเป็นอัญมณีแห่งวงการซูชิและซาชิมิ เนื่องจากรสชาติและเนื้อสัมผัสที่เหนือชั้น เชฟซูชิชั้นนำต่างภาคภูมิใจในการเสิร์ฟอาหารอันโอชะระดับพรีเมียมนี้ในร้านอาหารของพวกเขา เนื่องจากสถานะอันหรูหราของมัน ปลาทูน่าครีบน้ำเงินมักเกี่ยวข้องกับความหรูหรา และถือเป็นสัญลักษณ์ของสถานะในร้านอาหารระดับ high-end นอกจากนี้ปลาทูน่าครีบน้ำเงินยังอุดมไปด้วยสารอาหาร รวมถึงกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในด้านที่มีประโยชน์ต่อหัวใจ ทำให้เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ใส่ใจสุขภาพ ซาฟรอน น้ำหนักต่อน้ำหนัก เกสรดอกคำฝอย หรือที่รู้จักกันในชื่อทองคำแดงมันมีค่ามากกว่าทองคำ มันมาจากดอกโครคัส ซาไทวัส ซึ่งบานด้วยกลีบดอกสีม่วงที่สวยงาม แต่ละดอกมีเพียงเกสรตัวเมียสีแดงเล็กๆเพียง 3 อัน และนี่คือสิ่งที่เรารู้จักในชื่อว่าซาฟรอน เพื่อให้ได้เครื่องเทศอันล้ำค่าเพียง 1 ปอนด์จำเป็นต้องใช้ดอกไม้ประมาณ 75,000 ดอก และกระบวนการเก็บเกี่ยวทั้งหมดทำด้วยมือ คนงานจะเก็บดอกไม้แต่ละดอกอย่างระมัดระวัง จากนั้นแยกเกสรตัวเมียออกอย่างเบามือและนำไปตากแห้ง กระบวนการที่ต้องใช้แรงงานหนักนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมซาฟรอนจึงมีราคาถึง 38,000 ถึง 380,000 บาทต่อกิโลกรัม ซาฟรอนเดิมทีถูกใช้เป็นสมุนไพรทางการแพทย์มากกว่าเป็นเครื่องเทศในการทำอาหาร โดยมีหลักฐานย้อนไปถึงสมัยกรีกโบราณ ที่ซึ่งชาวกรีกเชื่อว่ามันช่วยพัฒนาความจำและอารมณ์ได้ แต่การใช้ซาฟรอนได้แพร่หลายมากขึ้นตลอดหลายศตวรรษ และกลายเป็นส่วนผสมยอดนิยมในหลายวัฒนธรรมการรับประทานอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาหารอินเดีย เปอร์เซีย อาหรับ และตุรกี มันเป็นที่นิยมมากในด้านรสชาติที่โดดเด่น ซึ่งผสมผสานระหว่างความหวานและรสดิน และความสามารถในการทำให้อาหารมีสีทองเข้มในอาหารชื่อดังอย่างริซอตโต้ อัลล่า มิลาเนส บิริยานี และปาเอลยาสเปน แต่คุณรู้หรือไม่ว่าซาฟรอนมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมาก ไม่เพียงแค่ในครัวเท่านั้น ซาฟรอนมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยเพิ่มความใคร่ ช่วยลดน้ำหนัก และลดผลกระทบที่เสียหายจากสารอนุมูลอิสระที่มีต่อร่างกาย สิ่งนี้ทำให้มันไม่เพียงแค่เป็นของอร่อย แต่ยังเป็นส่วนสำคัญของอาหารเพื่อสุขภาพอีกด้วย ซาฟรอนเจริญเติบโตได้ดีที่สุดในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งมีระยะเวลาประมาณ 3 สัปดาห์ และอิหร่านเป็นผู้ผลิตชั้นนำ โดยผลิตซาฟรอนมากกว่า 90% ของปริมาณการผลิตทั่วโลก ประเทศอื่นๆ เช่น สเปน แคชเมียร์ในอินเดีย และกรีซ ก็ผลิตซาฟรอนเช่นกัน แต่ได้ในปริมาณที่น้อยกว่ามาก ผู้จำหน่ายที่ไม่ซื่อสัตย์บางครั้งขายซาฟรอนปลอมปนหรือปลอม ซึ่งผู้บริโภคอาจตรวจสอบได้ยาก ส่งผลให้ราคาของซาฟรอนแท้ที่มีคุณภาพสูงพุ่งสูงขึ้น แตงโมดำเดนซึเกะ แม้วันนี้จะเป็นแตงโมจริงๆ แต่ขนาดของมันเล็กกว่าที่เราเคยเห็นกันอยู่เล็กน้อย แตงโมเหล่านี้เป็นแตงโมที่มีราคาแพงที่สุดในโลก โดยมีราคาตั้งแต่ 9,000 ถึง 225,000 บาทต่อผล แตงโมชนิดนี้มีความพิเศษเนื่องจากถูกยกย่องให้เป็นราชาแห่งแตงโมในญี่ปุ่น และได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีเยี่ยม ตั้งแต่การปลูกการเก็บเกี่ยวไปจนถึงการบรรจุ แตงโมชนิดนี้สามารถปลูกได้เฉพาะบนเกาะฮอกไกโดทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ซึ่งทำให้แตงโมมีเปลือกสีดำมันวาวไร้รอยด่าง ซึ่งแตกต่างจากแตงโมสีเขียวทั่วไปอย่างสิ้นเชิง สาเหตุที่แตงโมเดนซึเกะมีราคาแพงนั้นเป็นเพราะความหายาก ในแต่ละปีมีการปลูกแตงโมชนิดนี้เพียงประมาณ 100,000 ผล การปลูกแตงโมเหล่านี้ต้องใช้ความรักและความเอาใจใส่ เกษตรกรดูแลมันอย่างพิถีพิถัน โดยดูแลต้นไม้แต่ละต้นด้วยมือ และมันดูแลว่ามันจะได้รับน้ำและสารอาหารที่เหมาะสมตลอดระยะเวลาการเจริญเติบโต 3 เดือน ด้วยความใส่ใจอย่างพิถีพิถันนี้ทำให้เราได้ผลไม้ที่มีรสหวานและกรอบเป็นพิเศษ มีรสชาติเข้มข้นและละเอียดอ่อนกว่าแตงโมทั่วไป แตงโมเดนซึเกะผลแรกของฤดูกาลมักถูกนำไปประมูล ซึ่งอาจขายได้ในราคาที่สูงมาก ตัวอย่างเช่น แตงโมเดนซึเกะน้ำหนัก 7.7 กิโลกรัม ขายได้ในราคา 229,000 บาทในปีคริสตศักราช 2551 ทำให้เป็นข่าวดังไปทั่วโลก โอกาสพิเศษเช่นงานแต่งงาน การทำธุรกิจและวันหยุด เป็นโอกาสทั่วไปในญี่ปุ่นที่จะมอบผลไม้ เช่น แตงโมเดนซึเกะเป็นของขวัญให้กัน และแตงโมเดนซึเกะด้วยรูปลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครและรสชาติที่ยอดเยี่ยม ทำให้มันเป็นของขวัญที่มีค่าที่สร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่ได้รับ ไข่ปลาเบลูก้าอัลมาสจากอิหร่าน คาเวียร์นั้นเป็นหนึ่งในอาหารที่แพงที่สุดอยู่แล้ว แต่คาเวียร์อัลมาสเบลูก้าจากอิหร่านนั้นถูกยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง คำว่าอัลมาสในภาษารัสเซียหมายถึงเพชร ซึ่งบ่งบอกถึงความพิเศษของไข่ปลาชนิดนี้ มันมาจากเบลูก้าสเตอร์เจียนอัลบิโนหายาก ซึ่งเป็นปลาที่พบมากในทะเลแคสเปียน ปลาเหล่านี้มีขนาดใหญ่และมีอายุมาก โดยมีอายุระหว่าง 60-100 ปี มีขนาดยาว 142-328 เซนติเมตร และหนัก 19-264 กิโลกรัม แต่เบลูก้าขนาดใหญ่เป็นพิเศษสามารถหนักได้ถึง 960 กิโลกรัม ความหายากของเบลูก้าสเตอร์เจียนเผือกเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ไข่ปลาคาเวียร์อัลมาสมีราคาแพงมาก การเก็บเกี่ยวไข่ปลาคาเวียร์เป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความระมัดระวัง และมีการควบคุมอย่างเข้มงวด เพื่อปกป้องสายพันธุ์ของปลา ความหายากนี้ทำให้มันราคาสูงขึ้น ซึ่งอาจสูงกว่า 1,350,000 บาทต่อช้อนชา ทำให้มันเป็นคาเวียร์ที่แพงที่สุดในโลก สิ่งที่ทำให้ไข่ปลาคาเวียร์อัลมาสพิเศษที่สุด นอกเหนือจากการเป็นเพียงไข่ปลานั้น คือรสชาติและเนื้อสัมผัสที่ไม่เหมือนใคร ไข่ชนิดนี้มีขนาดใหญ่กว่าไข่ปลาสเตอร์เจียนชนิดอื่น และมีสีทองอ่อนใกล้เคียงกับสีขาว สัมผัสเนียนนุ่มเหมือนครีม และมีรสชาติเข้มข้นเหมือนถั่ว พร้อมกลิ่นอายของทะเล เมื่อปลาเบลูกาสเตอร์เจียนอัลบิโนโตเต็มที่แล้ว ไข่ของมันจะถูกเก็บเกี่ยว ทำความสะอาด หมักด้วยเกลือ และบรรจุในภาชนะพิเศษเพื่อรักษารสชาติอันละเอียดอ่อน มีปลาสเตอร์เจียนเผือกเหลืออยู่ในธรรมชาติเพียงไม่กี่ตัว เนื่องจากการขาดเมลานินจึงส่งผลกระทบต่อสมาชิกของสายพันธุ์ที่เหลือเพียงไม่กี่ตัว ดังนั้นอัลมาสเผือกที่มีคุณภาพอาจมีให้เห็นเพียง 5-10 ปีต่อครั้งเท่านั้น ความจริงที่ว่ามันมักจะขายในกระป๋องเคลือบทองคำแสดงให้เห็นว่าอาหารชนิดนี้แพงมากแค่ไหน ครั้งหนึ่ง ไข่ปลาคาเวียร์อัลมาสถูกสงวนไว้สำหรับราชวงศ์เปอร์เซียและผู้ปกครองชั้นสูงเท่านั้น เนื่องจากถือเป็นสิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ในการบริโภคอาหารอันโอชะนี้ คาเวียร์อัลมาสเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและความมีเกียรติมาเป็นเวลาหลายศตวรรษ และได้รับความนิยมจากบุคคลสำคัญ เช่น สมเด็จพระสันตะปาปายูเลียสที่2และราชวงศ์โรมานอฟ ยูบาริราชาเมลอน อะไรนะ เมลอนญี่ปุ่นอีกแล้วเหรอที่มีราคาแพงขนาดต้องเข้ามาอยู่ใน list นี้ด้วย ถูกต้องแล้วยูบาริเมลอน หรือที่รู้จักกันในชื่อยูบาริคิงเป็นหนึ่งในผลไม้ที่หรูหราที่สุดที่คุณสามารถหาได้ มันเป็นเมลอนที่ผสมพันธุ์จากสายพันธุ์แคนตาลูปชนิดหนึ่ง ซึ่งการผสมพันธุ์นี้ทำให้มันมีสีส้มและมีลวดลายตะข่ายที่ละเอียดบนเปลือก มันมีรูปร่างเป็นรูปไข่และมีน้ำหนักระหว่าง 1-2.5 กิโลกรัม มีการปลูกเมลอนชนิดนี้เพียง 92 ฟาร์มทั่วโลก รวมถึงยูบาริเมืองเล็กๆบนเกาะฮอกไกโดทางตอนเหนือของญี่ปุ่น ซึ่งราชาเมลอนเหล่านี้มีชื่อเสียงในเรื่องความหวาน อ่อนนุ่ม หอม อร่อย และฉ่ำมาก เมลอนยูบาริ1คู่สามารถมีราคาสูงถึง 975,000 บาท ราคาที่สูงนั้นเป็นเพราะวิธีการเพาะปลูก ผลไม้นี้ต้องได้รับการดูแลอย่างพิถีพิถันจากเกษตรกรในยูบาริ ซึ่งพวกเขาจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าพืชแต่ละต้นได้รับแสงแดด น้ำ และดินในอัตราส่วนที่เหมาะสม พวกเขายังหมั่นดูแลให้แน่ใจว่ามันจะไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยใดๆบนเมลอน เกษตรกรผสมเกสรดอกไม้ด้วยมือและตัดแต่งใบของพืชในเรือนกระจกที่มีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นอย่างแม่นยำ เมลอนแต่ละลูกได้รับการคัดเลือกและจัดเกรดด้วยมือตามรูปทรง ความหวานและลักษณะ โดยเมลอนที่ดีที่สุดจะมีรูปทรงกลมสมบูรณ์ ผิวเรียบ และมีลวดลายตาข่ายที่สม่ำเสมอ พวกมันมีรสชาติที่เข้มข้น หวาน และมักจะขายเป็นคู่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความกลมกลืนและความสมบูรณ์แบบ เมลอนยูบาริผลแรกของฤดูมักจะถูกประมูล โดยผู้ประมูลให้ราคาสูงถึง 1,50,000 บาท แม้ว่าเมลอนยูบาริส่วนใหญ่จะไม่ได้ขายในราคาสูงขนาดนี้เสมอไป แต่ก็ยังแพงกว่าเมลอนทั่วไปมาก โดยมักจะมีราคาขายเป็นหลายร้อยดอลลาร์ต่อลูก นอกจากนี้ยังบรรจุในกล่องที่ออกแบบอย่างสวยงามเพื่อเป็นของขวัญในประเทศญี่ปุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับโอกาสพิเศษ เช่น งานแต่งงาน เพราะรูปลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบของเมลอนทำให้มันเป็นของขวัญที่สมบูรณ์แบบ เหมือนกับว่ามันถูกสร้างขึ้นโดย AI เลยทีเดียว ฟัวกา นี่คืออาหารประเภทที่ฟังดูหรูหรา แม้ว่ามันจะแปลว่าตับที่มีแต่ไขมันที่คุณอาจคิดว่ามันฟังดูน่ารังเกียจ แต่ฟังฉันก่อน คำว่าฟัวกราในภาษาฝรั่งเศสบ่งบอกถึงเนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่มและรสชาติอันละมุนอย่างแท้จริง ลองคิดว่ามันเป็นของหวานที่เลิศหรูและรสเหมือนเนยดูสิ มันถูกยกย่องมากจนได้รับความชื่นชอบจากเชฟและชนชั้นสูงมานานหลายชั่วอายุคน แม้แต่กษัตริย์ชาร์ลเองก็ยังต้านทานมันไม่ได้เลย กระบวนการผลิตฟัวกราเริ่มต้นจากการบังคับให้เป็ดหรือห่านกินอาหารมากๆ เพื่อให้ตับมีไขมันสะสม มันเป็นอาหารชั้นสูง แต่ก็เป็นความโหดร้ายในขณะเดียวกัน ตารางการให้อาหารแบบบังคับนี้มักจะใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ เพื่อทำให้ตับของพวกมันใหญ่ขึ้น นุ่มขึ้น และมีรสชาติเข้มข้นขึ้น วิธีการเลี้ยงแบบเฉพาะนี้ก่อให้เกิดรสชาติและเนื้อสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์ของฟัวกรา แน่นอนว่ามีการถกเถียงกันอยู่บ้างเกี่ยวกับอาหารจานนี้ เพราะผู้คนคิดว่าวิธีการเลี้ยงดูสัตว์เหล่านี้นั้นโหดร้าย นี่คือเหตุผลที่บางที่ในโลกได้ห้ามการผลิตฟัวกรา นอกจากนี้มันยังเป็นแหล่งวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น เช่น วิตามิน A วิตามิน B12 เหล็กและสังกะสี แต่มันมีแคลอรี่และคอเลสเตอรอลสูงมาก โดยราคาของมันอยู่ระหว่าง 3,000 ถึง 7,000 บาทต่อกิโลกรัม ดังนั้นคุณจึงต้องตัดสินใจเองว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ เมื่อพูดถึงการลิ้มรสฟัวกรา มีหลายวิธีที่จะเพลิดเพลินกับรสชาติอันน่าทึ่งของมัน เชฟอาจจะย่างมันเบาๆ เพื่อสร้างเปลือกคาราเมล ในขณะที่ยังรักษาเนื้อด้านในให้นุ่มและเนียน บางคนเปลี่ยนมันเป็นมูสเนียนนุ่มหรือพาเต้ เหมาะสำหรับทาบนขนมปังหรือแครกเกอร์ ในขณะที่บางคนชอบรับประทานแบบเย็นๆ หั่นบางๆ คู่กับแยมหวานๆ และโรยด้วยทรัฟเฟิลเพื่อปรับสมดุลรสชาติให้เข้มข้น เห็ดมัตสึทาเกะ เห็ดมัตสึทาเกะซึ่งมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าทริโคโลมามัตสึทาเกะเป็นอาหารชั้นเลิศในประเทศญี่ปุ่น และผู้คนจำนวนมากทั่วโลกต่างปรารถนาอยากจะลิ้มลองมัน เห็ดเหล่านี้มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออก รวมถึงญี่ปุ่น เกาหลี และจีน เห็ดเหล่านี้โดดเด่นด้วยหมวกสีน้ำตาลแดงที่แบนราบลงและเผยให้เห็นครีบสีขาวหนาๆใต้หมวกเมื่อมันโตเต็มที่ แต่สิ่งที่ทำให้เห็ดมัตสึทาเกะมีเอกลักษณ์คือกลิ่นหอม กลิ่นหอมของสนที่มีความเผ็ดร้อนที่มีกลิ่นอายของอบเชยและดินผสมอยู่ เห็ดมัตสึทาเกะมีสถานะพิเศษในประเพณีการทำอาหารของญี่ปุ่น โดยใช้ในอาหารเช่นซุกิยากิ ข้าวเห็ดมัตสึทาเกะและซุปใส อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเนื้อสัมผัสที่แน่นจึงต้องหั่นบางๆ เมื่อปรุงอาหาร เห็ดมัตสึทาเกะถูกเก็บเกี่ยวในช่วงฤดูใบไม้ร่วง โดยทั่วไปตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงพฤศจิกายน มันเป็นเห็ดหายากและปลูกยาก ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ราคาในตลาดสูงมาก โดยมักจะขายในราคา 11,000 บาทต่อเห็ด1ดอก หรือมากกว่านั้นสำหรับเห็ดคุณภาพดี เห็ดมัตสึทาเกะไม่เพียงแต่มีรสชาติอร่อย แต่ยังถือเป็นราชาแห่งอาหารของฤดูใบไม้ร่วงในญี่ปุ่นอีกด้วย เห็ดมัตสึทาเกะเป็นสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ร่วง และมักถูกนำไปใช้เป็นของขวัญในงานเฉลิมฉลองตามฤดูกาล เนื่องจากเห็ดมัตสึทาเกะสร้างความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันกับต้นสน ซึ่งเรียกว่าไมคอไรซาในระบบนิเวศป่าไม้ จึงเป็นเรื่องยากมากที่เห็ดมัตสึทาเกะจะเจริญเติบโตนอกถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติในป่าของมัน อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมและการสูญเสียที่อยู่อาศัยทำให้การอนุรักษ์จำนวนในธรรมชาติเป็นเรื่องยาก เนื่องจากเห็ดมัตสึทาเกะไม่สามารถเพาะปลูกได้ และพบได้เฉพาะในธรรมชาติ โดยเฉพาะในบางภูมิภาคของเอเชีย นี่คือเหตุผลที่ญี่ปุ่นเก็บเกี่ยวเห็ดมัตสึทาเกะได้น้อยกว่า 1,000 ตันต่อปี ต่างจากอาหารส่วนใหญ่ในรายการนี้ รายการถัดไปมีเหตุผลที่สมเหตุสมผลในการมีราคาแพง เพราะมีบางคนที่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำให้มันสมบูรณ์แบบ ไก่ดำเซมานี ไก่ดำเซมานีเป็นสายพันธุ์ไก่หายาก และไม่เหมือนใครจากเกาะชวาในประเทศอินโดนีเซีย อะไรทำให้ไก่ชนิดนี้พิเศษ อายัมหมายถึงไก่ และเซมานีอาจจะหมายถึงหมู่บ้านเซมานีหรือสิ่งใดก็ตามที่เป็นสีดำทั้งหมด เช่น เนื้อ หนัง อวัยวะ และขนของไก่ เซมานีเกิดจากสภาวะทางพันธุกรรมที่เรียกว่าไฟโบรเมลาโนซิส ซึ่งทำให้เกิดภาวะเม็ดสีมากเกินไป ไก่ดำเซมานีนั้นเป็นมากกว่าไก่ธรรมดาในวัฒนธรรมอินโดนีเซีย เพราะมันเป็นเหตุผลให้คนได้อวดว่าตัวเองดูเท่แค่ไหน ใครจะไม่ชื่นชมไก่ดำที่นำโชคดีมาให้กันล่ะ แต่ผลงานชิ้นเอกเช่นนี้ย่อมส่งผลให้ราคาของมันสูงขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหาซื้อไก่ดำอายามเซมานีได้นั้นอาจมีราคาสูงถึง 188,000 บาท เนื่องจากความหายากของสายพันธุ์นี้ ราคานี้ถือว่าสมเหตุสมผล เพราะการคัดเลือกไก่ดำพันธุ์แท้ต้องใช้ความระมัดระวัง และการเพาะพันธุ์ที่ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน แม้ว่าเนื้อไก่ดำจะมีรสชาติที่เข้มข้น แต่ในอินโดนีเซียไก่ดำถูกใช้เพื่อคุณสมบัติที่ลึกลับ และเชื่อกันว่ามีพลังทางยา นอกจากนี้ยังใช้ในพิธีกรรมและการชนไก่ ดังนั้นจึงมีคุณค่ามากกว่าแค่รสชาติ การส่งออกไก่เหล่านี้อาจเป็นเรื่องยาก เนื่องจากมูลค่าที่สูงและความจำเป็นในการจัดทำเอกสารและใบรับรองทางสุขภาพอย่างเหมาะสม เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่ไก่สายพันธุ์นี้สามารถวางไข่ได้ประมาณ 80 ฟองต่อปี โดยมีอัตราการวางไข่ 1 ฟองต่อสัปดาห์ ซึ่งสามารถขายได้สูงถึง 600 บาทต่อฟอง ไข่ของไก่สายพันธุ์นี้มีสีครีมแทนที่จะเป็นสีดำหรือสีขาวล้วน หอยเป๋าฮื้อ ฉันพยายามเต็มที่ที่จะไม่พูดถึงเรื่องหอย แต่เมื่อพูดถึงอาหารราคาแพงมันก็เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ หอยเป๋าฮื้อมักถูกเรียกว่าทองคำขาว เป็นอาหารทะเลรสเลิศที่ได้รับความนิยมสูง พบได้ในป่าสาหร่ายทะเลของมหาสมุทรทั่วโลก โดยมันมี 56 สายพันธุ์ทั่วโลก หอยเป๋าฮื้อส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในชายฝั่งที่มีพื้นผิวเป็นหิน โดยเกาะติดกับหินด้วยกล้ามเนื้อของมัน เนื่องจากหอยเป๋าฮื้อไม่สามารถหาได้ด้วยวิธีการประมงแบบดั้งเดิม เช่น การลากอวน จึงจำเป็นต้องเก็บเกี่ยวหอยเป๋าฮื้อด้วยมือ นอกจากจะเป็นอาชีพที่เสี่ยงแล้ว การดำน้ำเก็บหอยเป๋าฮื้อยังมีความเสี่ยง เช่น น้ำทะเลที่ปั่นป่วน เปลือกหอยที่แหลมคม และการโจมตีจากสัตว์ทะเลนักล่า ราคาแพงๆของหอยเป๋าฮื้อส่วนหนึ่งก็เกิดจากความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการเก็บเกี่ยวพวกมัน เปลือกของหอยเป๋าฮื้อมีรูปร่างเป็นรูปไข่ มันมีแถวของรูหายใจ และด้านในของมันถูกบุด้วยมุกสีรุ้ง ซึ่งมีคุณค่าสูงสำหรับการตกแต่ง ส่วนที่กินได้ของเป๋าฮื้อคือส่วนเท้าขนาดใหญ่ ซึ่งมีเนื้อแน่นและเหนียว รสชาติของมันมักถูกอธิบายว่าเป็นการผสมผสานระหว่างหอยเชลล์และปลาหมึก มันมีรสหวานและเค็มเล็กน้อย หอยเป๋าฮื้อเป็นวัตถุดิบที่ใช้ได้หลากหลายในวงการอาหาร โดยปรุงได้หลายวิธี เช่น ซาชิมิ ย่าง ผัด หรือตุ๋น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาหารจีน ญี่ปุ่น และเกาหลี ถือเป็นสัญลักษณ์ของฐานะ และเป็นอาหารที่หรูหรา แต่เนื่องจากความนิยมและการทำประมงมากเกินไป ปริมาณหอยเป๋าฮื้อในธรรมชาติจึงลดลง ส่งผลให้มีการกำหนดกฎระเบียบและโควต้าการจับอย่างเข้มงวด เพื่อตอบสนองความต้องการที่สูงอย่างยั่งยืน การเพาะเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อจึงกลายเป็นทางเลือกที่สำคัญ แม้จะมีความพยายามเหล่านี้ แต่บางสายพันธุ์เช่น หอยเป๋าฮื้อขาวและดำ ยังคงถูกจัดอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้มีการริเริ่มการอนุรักษ์อย่างต่อเนื่อง ความหายากของหอยเป๋าฮื้อและกระบวนการการเพาะเลี้ยง และเก็บเกี่ยวที่ต้องใช้แรงงานอย่างหนัก เป็นสาเหตุของมูลค่าในตลาดที่สูง ซึ่งได้ผลักดันให้ราคาของมันสูงถึง 19,000 บาทต่อกิโลกรัม อย่างไรก็ตามราคาจะแตกต่างกันออกไป โดยหอยเป๋าฮื้อที่จับได้ในธรรมชาติจะมีราคาแพงกว่าสายพันธุ์ที่เลี้ยงในฟาร์ม สเต็กหอยเป๋าฮื้อธรรมชาติมีราคาปกติอยู่ที่ 1,500 บาท และราคาขายอยู่ที่ 1,300 บาท มูลค่าตลาดของหอยเป๋าฮื้อยังได้รับอิทธิพลจากความต้องการทั่วโลกที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียตะวันออก ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะเสิร์ฟในโอกาสพิเศษและมอบเป็นของขวัญ ในหลายวัฒนธรรม หอยเป๋าฮื้อเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารเลิศรส เช่น เนื้อวากิว พูดถึงเรื่องนี้แล้ว ลองมาพูดถึงเนื้อวัวที่นุ่มที่สุด อร่อยที่สุด และแพงที่สุดในโลกกัน เนื้อวากิว เนื้อวากิวมีชื่อเสียงในเรื่องรสชาติและความอร่อยที่เหนือชั้น แต่ก็มาพร้อมกับราคาที่สูงตามไปด้วย ความลับอยู่ที่วิธีการเพาะพันธุ์วัววากิวและพันธุกรรมของพวกมัน วัวเหล่านี้ถูกเพาะพันธุ์เพื่อความแข็งแรง ส่งผลให้เกิดเส้นไขมันแทรกในกล้ามเนื้อและใต้ผิวหนังที่เรียกว่าชิโมฟูริ ซึ่งสร้างเอฟเฟกต์ลายหินอ่อน ความนุ่มละมุนลิ้นและเนื้อสัมผัสที่นุ่มนวล สีชมพูอมแดงอันเป็นเอกลักษณ์ของเนื้อวากิว เกิดจากการแทรกของไขมันที่เรียกว่า marbling นี่เอง ชาวญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับเนื้อวากิวอย่างมาก จริงๆนะ รัฐบาลกำหนดกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดเพื่อให้มั่นใจว่ามีเพียงเนื้อวัวคุณภาพที่ดีที่สุดเท่านั้นที่จะได้รับการรับรอง พวกเขาจัดเกรดเนื้อวัวโดยพิจารณาจากปริมาณเนื้อและคุณภาพของลายไขมัน เนื่องจากลายไขมันที่แทรกอยู่ในเนื้อ เป็นสิ่งที่ทำให้เนื้อวัวชุ่มฉ่ำและมีรสชาติมากกว่าเนื้อชนิดอื่น เกรดของเนื้อสามารถแบ่งออกได้เป็น A3 ถึง A5 โดย A5 คือเนื้อวากิวที่ดีที่สุดที่คุณหาได้ และมันมีราคา 25,000 บาทต่อกิโลกรัม เมื่อคุณกัดลงไปในสเต็กวากิว คุณกำลังกัดเนื้อที่ได้รับการเอาใจใส่และพัฒนาให้สมบูรณ์แบบเพื่อมอบประสบการณ์เนื้อวัวที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้กับคุณ มันไม่ใช่แค่เนื้อสัตว์ แต่ทุกคำที่คุณได้รับประทานบอกเล่าเรื่องราวของเทคนิคการเลี้ยงดูที่พิถีพิถัน เพื่อให้ได้รสชาติอันแสนอร่อยของมัน การเลี้ยงและขุนวัววากิวไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและมีราคาแพง วัวเหล่านี้เริ่มต้นชีวิตภายใต้การผสมพันธุ์อย่างระมัดระวังจนอายุประมาณ 10 เดือน วัววากิวถูกเลี้ยงดูในสภาพแวดล้อมที่ปลอดจากความเครียด เพื่อรับประกันคุณภาพเนื้อที่สูงที่สุด พวกมันใช้เวลาเกือบ 2 ปีในการรับประทานอาหารเฉพาะวันละ 3 มื้อในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่มีคอกสบายๆ และพวกมันกินอาหารนี้ในขณะที่ได้รับการปฏิบัติเหมือนราชาในคอกสุดพิเศษ จากนั้นพวกมันจะถูกย้ายไปยังฟาร์มเพื่อเลี้ยงให้อ้วน ซึ่งพวกมันจะอาศัยอยู่ในคอกเหมือนราชา โดยได้รับอาหารพิเศษวันละ 3 มื้อเป็นเวลาเกือบ 2 ปี อาหารของพวกมันมีไฟเบอร์ 60% ถึง 70% โปรตีน 10% ถึง 20% แมคโครนิวเทรียนหลายชนิด และคาร์โบไฮเดรตรวมถึงไขมัน 10% ถึง 20% เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตและพัฒนาของกล้ามเนื้อ ดังนั้นแน่นอนว่ามันทำให้ต้นทุนการผลิตพุ่งสูงขึ้นทำให้ลูกวัววากิวในช่วงเวลาประมูลมีมูลค่าสูงกว่าวัวทั่วไปถึง 40 เท่า ด้วยความเอาใจใส่และการผสมพันธุ์ที่พวกมันได้รับ วัวที่โตเต็มวัยสามารถมีราคาสูงถึง 1,125,000 บาท วัวแต่ละตัวกินอาหารที่มีราคาสูงแบบนี้ประมาณ 5 ตันในช่วงการทำน้ำหนัก โดยอาหารเข้มข้นที่นำเข้ามาจะยิ่งเพิ่มค่าใช้จ่ายมากขึ้น ปัจจุบันเนื้อวากิวมีให้เลือกมากกว่า 300 สายพันธุ์ โดยมีชิ้นส่วนที่ยอดนิยมจาก 10 ภูมิภาค สิ่งนี้ทำให้เรามีพันธุ์เนื้อวากิวหลากหลาย เช่น โคเบะ มาตุซากะ คาโกชิมะ มิยาซากิ และโอลีฟ และบางชิ้นส่วนของเนื้อวากิวสามารถขายได้ในราคาที่สูงถึง 15 ล้านบาทสำหรับวัวเพียงตัวเดียว แต่ความต้องการเนื้อวากิวยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะประสบการณ์การบริโภคผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมเช่นนี้ทำให้ราคาที่สูงนั้นดูคุ้มค่าสำหรับคนหลายๆคน แซนด์วิชชีสย่างแบบคลาสสิก คุณจะกำหนดขอบเขตราคาสำหรับแซนด์วิชชีสย่างไว้ที่เท่าไหร่ ลองนึกภาพแซนด์วิชชีสย่างที่สมบูรณ์แบบ ขนมปังกรอบอุ่นๆ กับชีสละลายเยิ้มๆที่ไหลออกมาในทุกคำที่คุณกัด มันคืออาหารที่พาความสุขของคุณไปอีกขั้นหนึ่ง คุณสามารถหาแซนด์วิชชีสย่างที่ดีที่สุดและแพงที่สุดในโลกได้ที่ร้านอาหารชื่อ Serendipity 3 ซึ่งมีราคา 8,000 บาท แม้จะดูราคาต่ำกว่ารายการอื่นๆใน list นี้ แต่แซนด์วิชนี้ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจาก Guinness World Record ว่าเป็นแซนด์วิชที่แพงที่สุดในโลก ระหว่างแผ่นเนยที่ละลายนั้น มีชีสอิตาเลียนหายากที่ชื่อกาซิโอคาวาโลโปโดลิโกทำจากนมของวัวโปโดลิกาที่พบเฉพาะในภาคใต้ของอิตาลี มันเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากสำหรับรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ วัวโปโดลิกามีอยู่เพียงประมาณ 25,000 ตัวทั่วโลก และพวกมันจะให้นมเฉพาะในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนทำให้ชีสนั้นหายากและพิเศษมาก แต่โปรดทราบว่ามันเป็นเพียงชีสที่ละลายผสมกับส่วนผสมสุดพิเศษที่ย่างอยู่ระหว่างขนมปังปิ้งเนย 2 ชิ้น แต่ร้าน Serendipity 3 ได้ยกระดับแซนด์วิชย่างแบบคลาสสิกไปอีกขั้นด้วยเมนูแซนด์วิชย่างแบบคลาสสิก เพื่อยกระดับอาหารจานง่ายๆนี้ไปอีกขั้น และเพื่อให้คุณได้เห็นว่าราคาของมันสมเหตุสมผล แซนด์วิชนี้ถูกปกคลุมด้วยแผ่นทองคำแท้ 24 กะรัต ซึ่งเปลี่ยนแซนด์วิชธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางสายตาที่ตะโกนว่า ฉันแพงมากนะ ลูกค้าต้องแจ้งร้านอาหารล่วงหน้า 48 ชั่วโมงเพื่อสั่งแซนด์วิชสุดอลังการแบบนี้ แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่เคยงกกับเครื่องเคียง พวกเขามีซุปครีมมะเขือเทศ lobster แบบแอฟริกาใต้มาให้ด้วย คุณสามารถจุ่มแต่ละคำลงไปในซุป ซึ่งจะช่วยเพิ่มรสชาติที่เข้มข้นที่เข้ากับรสชาติของแซนด์วิชชีสย่างได้เป็นอย่างดี
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ